ตำบลคอกหม้ออำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์แนะนำชื่อนิดนึงครับ
สมคิดอังกาบครับ
เป็นเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ addwell
ครับ
A2 Brite กับ A2 Power ตั้งแต่แช่เม็ดข้าวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ผลของการใช้ A2 Brite อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ ว่าผลการใช้เป็นยังไง ผมเห็นข้าวแล้วเขียวมาก
ครับตั้งแต่แช่ข้าวเม็ดมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะงอกสม่ำเสมอดีครับงอก แบบงอกเสมอไม่มียาวไม่มีสั้นเลยรากที่งอกมา
ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนี้
ครับ
ถ้าไม่แช่นี่งอกไม่เท่ากัน
ครับ
มันงอกไม่เสมอกันเนาะ
ครับ
พอแช่ปุ๊บมันงอกดี
ครับ
งอกเสมอกันหมด
ครับ เช้ามานี่จะเห็นเป็นเงาก่อนแล้วก็ไว้อีกคืนนึงรุ่งเช้าหว่านนะครับ
เป็นเงา ครับพอหลังจาก หว่านแล้วเป็นไงข้าวโตดีไหมฮะ
ข้าวก็งอกมันก็งอกพ้นดินเสมออีกนะครับ
เสมอ
7 วันได้ฉีดยาคุมครับ
ที่จะคุมเนาะ
ครับได้เอา
ผสมกับ A2 Brite
A2 ไบ
กับยาคุม
ครับผม
ลดยาคุมลงไหม
ใช้ 70% ครับจากที่เคยใช้ 100% อยู่
อ๋อลดลงไป30
ลดไป 30% ครับผม
ใช้ 70บางคนเขาลดถึง50บางคนก็ลดไป40ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
เพราะเราเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ครั้งแรกครับ
ครับผลของการผสมยาคุมเป็นไงฮะ หญ้าเป็นไง
หญ้าตายดีครับ
ตายดี
ใบหญ้าจะแห้งก่อนใบข้าวอาจจะกระทบมากนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากเหมือนยาตอนนี้ไม่ได้ใช้เอทูไบ
อ๋อ
ใบข้าวมันจะไหม้มากกว่าถ้ามันได้ใช้อ่ะถึงมันจะจับใบได้ดีกว่าจริงอยู่แต่
ฮะ ครับ
ข้าวมันเหมือนกับว่ามันไม่อ่านมากแต่หญ้าตายดี
อ๋อ ใช้ A2 Brite แล้วหญ้าตายดี
ครับ
ข้าวไม่อาน
ข้าวไม่อ่านมาก
เมื่อสมัยก่อนไม่ได้ใช้ A2 Brite
ครับข้าวกับหญ้าแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะ
หญ้าไม่ค่อยตาย พอกันเลย
มันจะอ่านเหมือนกัน
โสมพอกันเลยเป็นมันช่วยข้าวเติบโตได้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
เป็นฮอร์โมนให้ข้าวไปด้วย
พอไล่น้ำแล้วปุ๊บนี่
ครับ
มันเหมือนกับว่าไม่มีแมลงเข้ามากวนใหม่ ธรรมดาถ้าไล่น้ำแล้วเนี่ยวันก่อนวันปุ๋ย
ครับ
ยังไม่ต้องฉีดยาเลยเพราะว่าไม่มีแมลงมากวนเลย
เหรอ
ครับ
ปกติเมื่อก่อนนี้ต้องฉีดยาไง
ครับต้องฉีดยาเพราะว่าจะเห็นเลยว่าจะมีแมลงเข้ามาเกาะปลายใบเลย
ประมาณกี่วันครับเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าจะฉีดยาเนี่ย
อ๋อใส่
ประมาณกี่วัน
ฉีดยาคุมพอไล่น้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยใส่น้ำแล้วหลังจากฉีดยาคุม3
เป็น
วันใส่น้ำ
ครับ
ก็หว่านปุ๋ย
ครับ
พอข้าวกินปุ๋ยแล้วปุ๊บเนี่ยแมลงก็จะเข้ามาแล้วมันจะเขียวข้าวจะเขียวขึ้นนะ
อ๋อ
แมลงก็จะเข้ามาเกาะใบกวนแล้วหนอนกอจะเกิด
อ๋อเมื่อก่อนนะ
ครับหว่านไปไร่ละ10 กิโลปุ๋ยยูเรีย
อ๋อยูเรีย
ไร่ละ10 กิโลครับ
ไร่ละ10 กิโลลูกหนึ่งมี50 กิโล
ครับ5 ไร่ลูก
ลูกหนึ่งได้5 ไร่
ครับ
อ๋อก็ลงไป
เพื่อให้ข้าวแตกกอครับ
อยากให้ข้าวมันแตกกอ
ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยไปเนาะ
ครับธรรมดาเลยถ้าไม่ได้ถ้าเป็นอย่างทุกคราวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยจะเป็นหนอนกอเลย
ครับ เป็นเลยไหม
ข้าวจะเกิดตอนนั้นเลยหนอนกอครับ
อ๋อ
พอจะมีแมลงมาจับปลายใบให้เห็นเลย
ครับ แต่ตอนนี้ข้าวได้กี่วันครับเนี่ย
ได้เดือน10 วันครับ
เดือนกับ10 วัน
ครับผม
ดูแล้วน่าจะไม่มีหนอนมั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ไม่มีครับ
แล้ว
เยี่ยมดีครับ
เยี่ยมเลยนะ
ธรรมดานี่จะต้องเห็นแล้วข้าวระดับเดือน10 วันนี่จะเห็นในหนอนกอเกิดแล้วเห็นปลายใบเขียวไอ้ยอดแดงแล้ว
ต้องเห็นนั่นก็ละ อ๋อสังเกตที่ยอดมันใช่ไหม
ครับ
ยอดจะแดงละ
ครับ
พวกหนอนม้วนใบนี่มา
มาที่หลังอีกครับ
ที่หลัง
ครับ
หนอนม้วนใบนู้นรู้สึกมันจะขาวๆเนาะ
ครับ
ใบจะขาว
ครับ
แล้วก็ใบจะมันจะห่อใบไว้เนาะ
ครับ
เห็นชัดเลยใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ดูแล้วไม่มีเนาะ
ครับ
นี่เป็นการใช้ครั้งแรกเนาะ
ครับฟัง
คือลดปุ๋ยใช่ไหมครับ
ครับลดปุ๋ยลงไป
ลดปุ๋ยลงไปแล้วก็ยาฆ่าแมลงแทบไม่ต้องใช้เลย
ครับ
มันก็ต้องใช้บ้างเนาะถ้ามันระบาดเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่แมลงระบาดหนักๆเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับช่วงนี้ช่วง
เป็นไงพื้นนี้
เกษตรกรทุกคนบ่นกันทุกคนเลยครับ
สู้กันไม่ไหว
ครับ
แมลง
ครับ
แต่เรารอดได้ยังไงเนี่ย
ก็ได้ฉีดยา A2 Brite กับ A2 Power เนี่ยครับครับผม
ไปทูพาวเวอร์เนี่ยนะ เรารอดได้นะ
ครับ
โอ้โห ให้ดูแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่มีแมลง
ครับ
คนแถวๆนี้เขาใช้กันมากยัง
ตอนนี้กำลังแพร่กระจายครับกำลังแพร่กระจายกัน
เริ่มบอกใครบ้างยัง
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยใช่ไหม
กำ ลัง ได้ข่าวแล้วว่ามีของดีหรือมีอะไรเนี่ยกำลังเข้ามาติดต่อครับ
รู้กันแล้ว อ๋อเราก็บอกไปหลายคนแล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มีที่เอาของไปแล้วก็หลายคนไหม
หลายแล้วหลายคนแล้วครับเพราะว่าหลายลังแล้วครับหลายชุดเลยครับ
หลายลัง หลายโหลนะ
ครับผม
โอ้โห16 ไร่
ครับ
งามอย่างนี้หมดเลยไหม
ทั้งพื้นเลยครับเหมือนกันหมด
ทั้งพื้นนี่เลย16 ไร่นะ โหใช้ปุ๋ยน้อยมากเลยเนาะ แต่ดูแล้วถ้าทางอันนี้ ต่ำกว่า90ไหมเนี่ยไม่น่าจะต่ำ
ไม่ต่ำครับ
ไม่ต่ำกว่า90น่าจะได้มากกว่า
ครับ
แต่ประหยัดทุนแน่ๆที่รู้ๆ
ครับ
เอาละ